รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 1. สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินติดตามผลการดำเนินงาน ณ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 รองศาสตราจารย์กิติชัย ไตรรัตน์สิริชัย อุปนายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จตุฤทธิ์ ทองปลอน รักษาราชการแทนอธิการบดี และผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ติดตามการดำเนินงาน การสนองงาน ณ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โอกาสนี้ผู้รับผิดชอบโครงการถวายรายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีพ.ศ. 2564 ดังนี้ โครงการที่ 1 การพัฒนาพันธุ์และรักษาพันธุ์พืชผักและพืชอาหาร โดยดำเนินการส่งมอบข้อมูลพันธุ์พริกขี้หนูสวนเบอร์ 1 เพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนพันธุ์ โครงการที่ 2 การผลิตเมล็ดพันธุ์ ในปีนี้สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ทำทั้งหมด 8 ชนิด ได้แก่ แตงกวาผลยาว แตงกวาผลสั้น พริกขี้หนูสวน คะน้า มะเขือเทศจักรพันธ์เบอร์ 1 ฟักทองดาวประกายล้านนา ถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อย รวม 330 กิโลกรัม โครงการที่ 3 การผลิตพืชผลสดในพื้นที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ได้แก่ มะเขือเทศ และแตงกวา รวมจำนวน 5,400 กิโลกรัม โครงการที่ 4 การบริหารจัดการควบคุมศัตรูพืชอย่างปลอดภัยในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ แบ่งเป็น 2 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 การผลิตสารควบคุมศัตรูพืชอย่างปลอดภัยในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ กิจกรรมที่ 2 การให้คำปรึกษา แนะนำการใช้ และการผลิตสารชีวพันธุ์ 2. มทร.ล้านนา ร่วมการประชุมติดตามการดำเนินงานในพื้นที่โครงการหลวง สืบสานศาสตร์พระราชา ต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันที่ 29-30 มกราคม 2565 มทร.ล้านนา นำคณะนักวิจัย และบุคลากรผู้รับผิดชอบงานโครงการหลวง เข้าร่วมประชุม และติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่โครงการหลวงครั้งที่ 1/2565 ณ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แห่ และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ แซ่เตีย อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และรองศาสตราจารย์ดร.ศักรินทร์ ภูมิรัตน์ ที่ปรึกษามหาวิทยาลัย ร่วมการประชุมพร้อมกับดร.อัญชัน ชมพูพวง หัวหน้าฝ่ายงานวิจัยและพัฒนา มูลนิธิโครงการหลวง และคณะทำงาน โอกาสนี้ มหาวิทยาลัยได้รายงานผลการดำเนินงาน สนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวง ปี 2564 และแผนการดำเนินงาน และความร่วมมือทางวิชาการ งานวิจัย สนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวง และหารือการจัดทำผังแม่บท การใช้พื้นที่สำนักงานโครงการหลวง แม่เหียะ สู่การเป็นสถาบันการเรียนรู้ และลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการให้คำปรึกษา และควบคุมการก่อสร้าง ศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ ร้านเอาท์เล็ตโครงการหลวงเชียงใหม่ และอาคารโรงงานชีวภัณฑ์โครงการหลวง 3. คณะติดตามโครงการอพสท มทรล้านนา ติดตามผลการดำเนินงานภายใต้แผนงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ มทรล้านนาน่าน วันที่ 12 มกราคม 2565 คณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ในพื้นที่มทรล้านนาน่าน จำนวน 4 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการเปรียบเทียบการเจริญเติบโต และผลผลิตมันพื้นบ้าน ในพื้นที่จังหวัดน่าน 2. โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยไม้พื้นเมือง โดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ 3. โครงการปลามุดหน้าหน่อ ปลารสชาติดี มีในน้ำว้า ต้องอนุรักษ์ รักษา และพัฒนาต่อยอดเพื่อคนบนพื้นที่สูง 4. โครงการศึกษาการขยายพันธุ์ปลาท้องถิ่น บางชนิดในแม่น้ำว้า จังหวัดน่าน ร่วมกับการอนุรักษ์พันธุ์ปลาท้องถิ่น แบบมีส่วนร่วมของชุมชน โดยโครงการทั้งหมดจะทำรายงานเสนอต่ออพสทกลางในลำดับต่อไป 4. มทรล้านนา เดินหน้าตั้งศูนย์การเรียนรู้ ระบบเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming หารือร่วมกับอบจ.ลำปาง สวทช สร้างแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ มทรล้านนาลำปาง ร่วมประชุมหารือผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช เพื่อร่วมหารือแนวทางความร่วมมือขับเคลื่อน โครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ ระบบเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming จังหวัดลำปาง โดยอบจ.ลำปาง เป็นหน่วยงานที่เริ่มของโครงการนี้ จะสนับสนุนงบประมาณ และพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์ ทางสวทช จะสนับสนุนข้อมูลและถ่ายทอดเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก เกษตรวิถีชุมชนนวัตกรรม และมทร.ล้านนาจะสนับสนุนและส่งเสริมแนวทางการบริการวิชาการ การศึกษา การวิจัย โดยโครงการความร่วมมือครั้งนี้ จะเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ ในเรื่องการใช้ระบบเกษตรอัจฉริยะต่างๆ ให้กับประชาชนทั่วไป และเกษตรกรของจังหวัดลำปาง 5. มทร.ล้านนา ลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง พัฒนาสู่สถานศึกษาพอเพียง มทร.ล้านนา ลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง เพื่อพัฒนาสร้างองค์ความรู้ ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ในการส่งเสริมการดำเนินกิจกรรม เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของทั้งสองหน่วยงาน พัฒนาสู่สถานศึกษาพอเพียงร่วมกัน โดยมทร.ล้านนาลำปาง จะส่งเสริมการพัฒนาครู บุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดลำปาง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์แบบบูรณาการ โดยบุคลากรจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร และคณะวิศวกรรมศาสตร์ การพัฒนาสร้างองค์ความรู้ สร้างสื่อการสอนในรูปแบบฐานการเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงแก่ครู และบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษ ผลักดันให้เกิดการนำผลงานไปใช้ในการจัดทำสื่อการสอน ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างครบถ้วน